สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Magic Dojo นะครับผมกับ Digimon Gameplay วันนี้ผมโดนัทนะครับผมมาพร้อมกับ deck ไฉใหม่เฮ้ยไฉใหม่เฮ้ยอะไรวะไฉไลเออถูกแล้ว deck ใหม่ไฉไลนะครับกับเมกาเทเรียมอนนะครับเป็น Ancient สีฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถจั่วได้ถล่มทลายมากๆนะครับ
โอเค ผมยีนนะฮะ วันนี้กลับมากับ deck คาซึจิมอนนะครับ น้องโพสมอนที่น่ารักของทุกคนนั่นเองนะครับผม
โอเคเราไป
เริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มกันเลย โอเคพี่ยีนเรามาหาคนเริ่มก่อนดีกว่าครับเป่ายิงทุบ
ทำไมต้องเริ่มก่อนวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาเดินไม่ใช่ จะเข้าเทิร์นจั่วเลยล่ะ ฟักไข่ฮะ
อยากจั่วเหรอ
เออ เนี่ยจั่วละ จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ สองแฟริมอนจั่วอีกหนึ่งใบครับ ผ่านแล้ว
ตาผมจั่ว ฟักไข่
อืม
อีโว จั่วหนึ่ง
อืม
อีโว จั่วอีกหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็ แล้วก็ผ่าน <laughs>
แล้วก็ผ่านครับ <laughs>
เออ เขาเดินจั่วฮะขึ้น
ไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่น
ขึ้นไปข้างบน เฮ้ย เราถอดไส้เก่งเหรอ ไม่เป็นไรถอดเอง <laughs> จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ดิจิเบิร์สครับ ลากเทมเมอร์เข้าสนามตัวหนึ่ง ไปเลย อิซึมิ อิซึมิเข้าสนามฮะ เอา Security ทั้งหมดขึ้นมาดู หยิบไฮบริดหรือเทนวอเรียขึ้นมาได้ใบหนึ่ง ไหนวะ <laughs> ไม่มีก็สับเนาะ แล้วก็ เฮ้ยตัดให้หน่อยเดี๋ยวหาว่าโกง เออ
อ่ะผมวางให้
เออ เออ สุดยอด
ไอ้สเคียวขาดเหรอ
ไม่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 
<laughs>
เกือบจะหยิบมาเติมแล้วเมื่อกี้
อืมเติมเก่ง
อ่า ยังไงดีล่ะเนี่ย ยังไงดีล่ะเนี่ย ทุกคนครับ ไปเลย ไลท์เกมอนตี Security ฮะ
Security Check คือ
อืม
<laughs> จูซานโอมอน
ไปเถอะ ดีแล้วที่ตายตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> เป็นคนอื่นเดี๋ยวร้องไห้ สามครับ ลงน้องโพสมอน Security เกินสามฮะ เข้ามาจั่วใบหนึ่ง
เขาเทิร์นจั่วหนึ่งครับผม
ผ่านแล้ว มือฉันนี่มันอะไรกัน
ดัน
ฮัลโหล
อืม รีโวเป็นเพนกูมอนใช่ไหมนะ
โอเค ใช่แล้ว ไดเพนมอน
ไดเป็นมอน ไดเพนมอน เมื่ออีโวมาครับจั่วหนึ่งตามดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามที่ไม้มีไส้
อ๋อ
จั่วหนึ่งใบ
สุดยอด
จากนวล ทำอะไรดี อืม ลงฮิมิ
โอเค
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่วหนึ่งใบครับ ฟักไข่ ศูนย์ อีโวเป็นโพสมอน จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ อืม อยากตีจังเลยอ่ะ
ตีตีไม่ได้ครับ skill ของไดเป็นมอนบอกว่าดิจิมอนเลเวลสามของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มีไส้ห้ามตี
แย่จัง
กินไอติม
อีโวก็ได้
<laughs>
<laughs> จั่วหนึ่งใบ ไปเลยเรโอมอนหมัดราชสีห์
เปิดออกมาเป็น
อ่ะตายแล้ว อะไรวะ
<laughs>
หมดแล้ว เรียบร้อย หมด หมดบอร์ดไม่เหลือแล้ว ไม่ ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว
แล้วอย่างนี้ผมจะเล่นยังไงอ่ะ คุณไม่เคยมีดิจิมอนเหลือให้ผมเลยอ่ะ
<laughs> สี่ครับ ลงทาเครุ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้โวย ทาเครุ หยิบสีเขียวขึ้นมาดู เลือกหนึ่งคนขึ้นมือ มาเลยพ่อหนุ่ม ที่เหลือ อ่ะ ไปที่เดิมนะฮิวกลับไปหนึ่งใบ
ขนมกันชัย
อืม อย่าหาว่าโกงอีก จะบอกเลยว่า Security เนี่ย โหดมาก
อืม
ผ่านแล้ว
ขอเถินจัว ปักไข่ อีโบ จัว
เออ ช็อกแหละ ช็อกอยู่
คิสไม่ออก
<laughs> ยังไงดีนะ ยังไงดีนะ เอ้ย
อีโบฮิมิ จัวหนึ่ง
ระวัง ชักมอน
เพนกุมอน ไดเป็นมอนโจมตี Security
Security Check
ปามเจ็ดพัน
เจ็ดพันครับผม
มองไว้ดิ
เรียบร้อย
จากนั้น ก็
เออ ชักมอนตีป่ะล่ะ
ชาร์กแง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 ก
เออ
ลง
โอเค เข้า turn จั่วหนึ่งใบ แล้วก็สองฮะ อีโว เป็นอังกิโลมอน จั่วหนึ่งใบ สาม อีโว เป็นแองเจวูมอน จั่วอีกหนึ่งใบแล้วผ่านเลย
เข้าเถินจัว
ใจเย็น ค่อยๆคุยกัน <coughs> ไม่ต้องรีบร้อน
ไปโจมตี
Security Check เอือ สองพัน อ่อนแอ
ไปเลยโจมตี
Security Check ทาเครุครับผมเข้าสนาม หยิบ Security ขึ้นมาดู เอา ไม่เห็น เอา เอ็งเจวูมอนขึ้นมือ ฮิวหนึ่งใบ อันไหนไว้บนไว้ล่าง
เอานี้ไว้ล่าง
ไว้ล่าง โอเค
จากนั้น
จากนั้น
ปุ่มก็
<coughs>
แฮมมวยสปาร์ค
โอเค
ลงน้องหัวเม่ง
เด็กชายโบโกมอน
เปิดท็อปห้าใบ
โอ้โห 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 นั่นแหละฮะ
หยิบฮิมิ
เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้
คิดดูให้ดี
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ทำเค้น <laughs> อะไร
ลงฮิมิ
โอเค เข้าเทิร์น จั่วหนึ่งใบครับ ขึ้นหน้าไปเลย อ่า <laughs> บอกเอาไว้แล้ว <laughs> พ่อหนุ่ม <laughs> สี่ฮะ อีโวเป็นชายเกรมอน เลสเทเมอร์ สามตัว ลบ สี่พันสามนัด
อ่ะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ผ่านแล้ว <laughs> ถอนหายใจแล้วหนึ่ง
จัว
เอ๊ะ มีคนถอนหายใจแล้วหนึ่งครับทุกคน
ขอนับหลุม
เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย
ห้าใบยิงอ่ะ
เฮ้ย ไม่น่า <laughs> ไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> เกือบแล้ว เกือบหัวหลุดแล้ว
อีหยังวะ
เกือบ เกือบเป็น เกือบเป็นชายเกมอนหัวเกือบขาด
อืมไซเคมอนตีได้
ตีได้ครับ ตีได้
หนึ่ง Security
ตีได้ใช่ใช่ใช่ แค่นั้นแหละ ตีแบบน่ารัก damage เบาๆ ใจเย็นนะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน
เอ๊ะมัน
<coughs>
เมเมกาเทเลมอนนี่ไม่นับเนาะ
ไม่นับสิ ไม่นับ มันจะไปนับได้ยังไง อย่า อย่า อย่าเอาพี่ใหญ่ออกมาตอนนี้ อย่าพึ่ง ให้เวลาชายเกมอนได้หายใจก่อน <laughs> โอเค
ให้สองผ่านแล้ว
เข้า turn ปรับ mem ครับ ลุก แล้วก็จั่วหนึ่งใบ ฟักไข่ฮะ ศูนย์ อีโวเป็นโพสมอน จั่วหนึ่งใบ ชายเกรมอนโจมตี Security ครับ ความสามารถแองเจลมอน ถ้า Secure ไม่เกินสาม ลากเลยว่าสามสีเหลืองเข้าสามตัวหนึ่ง คนนี้เข้าสนาม Secure ไม่เกินสามฮะ บวกหนึ่ง memory
Security Check สามพัน
อืม โอเค จากนั้น สองครับ อีโวโพสมอน เป็นอังกิโลมอน จั่วหนึ่งใบ ทำไมเพิ่งมา ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย ไม่รู้หน้าที่เลย อืม ไม่อยากให้เยอะ ไม่อยากให้เยอะ แค่นี้ก็จะแพ้แล้ว นี้ก็ได้ สามครับ แอร์ อีโว อังกิโลมอน เป็นแองเจลมอน จั่วหนึ่งใบ แล้วผ่านเลย
เข้า turn จั่ว
อืม
ฮึมทำไงดีวะ
อืม อืม
แอร์เย็นเนาะ
ทำใจ แล้วก็ปล่อยวาง ยังไงดี ยังไงดี ยังไงดี
ไป ตี Security
Security Check แฟริมอนครับ ห้าพัน เท่านั้น
หกพันโว้ย
เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย
ลงไปเลยโบโกมอน
มาอีกแล้ว
โบโบ
โบโบ ไม่
เอาตัวนี้
โอเค ไดเพนมอน เข้า turn ลุกครับ จั่วหนึ่งใบ ส่งน้องขึ้นไป ชายเกรมอนตี Security ฮะ เทคแองเจลมอน ลากเด็ก คนนี้ คนนี้บวกหนึ่ง mem หนึ่ง damage เท่านั้น
สองพัน
อ่า นี่แน่ ฉายแสง ปิ๊บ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 
เออ
ชายเกมอนตี Security แองเจลมอนแถมเด็ก น้อง สองคนนี้ยังตีไม่ได้
แฮมเมอร์สปาร์คไปให้รู้แล้วรู้รอด
โอเค <laughs> ผ่าน
ก็เธอจั่วแม่งเลย
แย่จังเลยนะ หนึ่งสีเขียวสุดท้าย แย่จังเลยนะ
ขาดเมมหนึ่งอะ แฮมเมอร์สปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แย่จังเลยนะ เฮ้ย ก็คือ พี่ใหญ่ เงี้ยเหรอ
เอ้ยไอ้ลืมทุกทีเลยว่าไอ้อุ๊ไอ้กวางมันไม่ใช่
ไอ้ เรียบร้อย
กวางมันไม่ใช่อ่ะ
เรียบร้อย เออ
ไปเลยเนมอน
แถมไหม
เนมอนมันบอกว่าอะไรนะ
ลงมาแถม Tamer ที่มีเทคไส้เข้าสนามตัวหนึ่งจากบนมือ
จากบนมือเหรอ ไม่มีเลยอ่ะ
เรียบร้อย ปรับเมมฮะ ลุก อึช อึช จัว ฟักไข่ ไปเลยน้อง ตี Security
ตายแม่มเลย
เรียบร้อย
เอื้อเอื้อ
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Magic Dojo จะมาแนะนำวิธีการซื้อ product ต่างๆ รวมถึง Single Card ผ่านช่องทางที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดภายใน สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขั้นแรกเปิดไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เมจิกโดโจช็อป ดอทเทพช็อป ดอทคอม สอง ล็อกอินหรือสมัครด้วยช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลยครับ สาม เลือก Product หรือ Single Card ที่ต้องการ จากนั้นกดใส่ตะกร้าได้เลย สี่ กดสั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของท่าน และจ่ายเงิน อัปโหลดหลักฐานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้เมื่อทางทีมงานของเราได้รับข้อมูลของท่านมา ก็จะนำสินค้ามาแพ็คและจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทันทีครับ ที่แพ้เริ่มก่อนครับผม
โอเคฮะ
เกมสอง
<laughs> sound effect จากคนดูด้วย
โบตัว ลงโบโบมอน
โบโบมอนว่ะ โอ้โห
หยิบไดเป็นมอนแล้วก็
โอ้โห โอ้โห
หยิบได้ไหมนะ
ได้สิ หยิบ Tamer หนึ่งใบ ได้ทุกอย่างเลย
ขึ้นมือพาน
เข้า turn จั่วฮะ ฟักไข่เอาละงานจะเข้าแล้ว ศูนย์อีโวพอสมอน จั่ว ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ สองเลโอมอน ไม่ใช่ <laughs> แย่แล้ว อืม สามครับ ลงพอสมอน โจอีก
เข้าเถินจัว
เศร้าใจ
ดันไข่
นี่มันจบแล้วชัดๆโอ้
ขอลง โซลาโจ
โอ้โห
ทันแล้ว
ทำไมชีวิตต้องยากขึ้นไปอีกอะ เรินจั่วฮะ เหนื่อยใจ ขึ้นหน้าหน่อยพ่อหนุ่ม สอง อีโวพอสมอนเป็นแฟริมอนครับจั่ว เกาหัว แฟริมอนโจมตี Security
Security check อืมโบโกมอน
ไม่ตายด้วยแข็งแกร่งมาก ไอ้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> ใจหนึ่งครับ ส่งแฟริมอนเข้าสีเขียว แล้วผ่านเลย
เขาเตือนตัวหนึ่ง ปักไข่
อะไร มองเรลมอนทำไม
อันนี้แบบดิจิมอนสีฟ้าตีป่ะ
ใช่แล้ว อย่า
<laughs> ตี
อย่าทำอะไร
แถบโซลัสโจถอดไส้เลมอน สกิลวอมอนเห็นคนไม่มีไส้โจวหนึ่งโจมตีตอนโจมตี
Security Check โอ้แฟริมอน
ไป
<laughs> เพิ่งส่งเข้าไปเมื่อกี้
<coughs> ลง
ถึงกับกับ เอ็ม ไอ กันเลยโอ้โห
โซลาโจ อะไรฮะ
คือ คือ เรมอน ถ้าโวไม่ได้ต้องตายแล้วนะจริงๆ ตัวนี้ไป ฟักไข่ ศูนย์ ตัว
มาส่งมา
เรมอน มัดราชสีห์ตายตาย
เปิดมาอึ้งอู้
ตาย โอ้โห ดีมาก <laughs> ทำดีมาก เรมอน ตายเพื่อสละชีพอย่างเงี้ย ถูกแล้ว สี่ทาเครุครับ จริงจังปะเนี่ย <laughs> ปวดหัว น้อง อ่า เดี๋ยวไม่เห็น อ่า หยิบน้อง หยิบน้องขึ้นมา มาแล้ว เอาไปเลยหนึ่ง
ขอเทินจัว อีโวจัว
โซลาโจสองใบ คืออะไรก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว
ลง
โอ้
ได้เป็นว่า
โอ้โห ตัวที่สามปะเนี่ย อ๋อ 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 ไม่เอาแล้ว
เอาเอาฮิมิ
ปรับเป็นสามเมม ตัวหนึ่งใบ อ่ะ ดีจัง เลเวล <laughs> ทำไมชีวิตมันพิการ ขึ้นหน้า อืม ยากจังเลยอะทุกคน ยากจังเลยอะครับ <laughs> แต่โบโกมอนเนี่ย ปล่อยไว้ก็ไม่ดีเนาะ เป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน <laughs>
โอ้โห
ระเบิดโบโกมอนหนึ่งตัว
โคตรเวน
ตุ่มผ่านแล้ว
เข้าเถิน
เออเอาไปเลย
ปรับ บวกสี่เมมหนึ่งสองสามสี่
เอาเลยทำอะไรทำ ทำอะไรทำ
จัว เดนคี
เอาเลยครับ ทำอะไรทำครับ ชั่วโมงนี้ อืม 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 อืม
ลองเด็กชายฮิมิ ถอดไส้
อ่า
เทามอน
โอ้ลงปุ๊บแปลงร่างปั๊บเนี่ย
อีโวเด็กชายฮิมิเป็น ตัวนี้ ตัวนี้อีโว
บริซามอน
จากฮิมิ ใช้แค่สองเมม แล้วก็มีโบโบโบมอนอยู่ บวกสองเมม ก็อีโวจั่ว
เอออ่ะ หลายกาด
ตัวนี้บอกว่าเมื่ออีโวมาแล้วมีเอ่อฮิมิเป็นไส้ ชี้หนึ่งตัวที่ไม่มีไส้ Evolution ห้ามตีห้ามบล็อก ชี้ กูเรมอน
โอเค
ไม่ดิ จีโอกูเรมอน แล้วก็ อีโว
เดี๋ยว
จั่วหนึ่ง แล้วก็ skill จั่วหนึ่งตามดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มีไส้ จั่วอีกสองใบปึ๊บปึ๊บ
อือหือ <laughs> จั่วอย่างยิ่งใหญ่
จากนุน จากนุน อีโว ไม่ แฮมเมอร์สปาร์คไปก่อนหนึ่งที
โอเค
อีโว
อืม
เมกาเทอเรียมอน จั่วหนึ่ง ตัวนี้บอกว่าเมื่อ อีโว มาถอดไส้ดิจิมอนทุกตัวของฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนไส้ที่เป็นไฮบริด มีสองไส้ ก็ถอดสองไส้ทุกตัว แล้วก็ได้จั่วสองใบตามจำนวนดิจิมอนหนึ่งตัวที่ไม่มีไส้ ก็มีสองตัวก็จั่วสี่ใบ
อื
หนึ่งสอง
ม
สามสี่
ไม่มีไส้เส้ย <laughs> หมดละไส้ขาดมา เอาเดินจั่วหนึ่งใบ
อย่าลืมนะ จีโอเกมอนห้ามตีนะ
อะไรอะไร อ๋อไม่ตีหรอกพักไข่ฮะ ศูนย์แปลงร่างเป็นโพสมอน จั่วหนึ่งใบ อ๋อ นี่ไงล่ะ มากันเต็มเลย หายไปไหนกันตั้งนาน สองครับ
กับ
อีโวเป็นแฟริมอน จั่วหนึ่งใบ น้องไปเดี๋ยวนี้
เช็ค ฮิมิ
ไม่ตายด้วย อยู่ อยู่เป็นภาระให้ลูกหลานอีก ว้า เจียวแกมันตีไม่ได้
เย้
โอเค เข้าสีเขียวไปเลยครับ
ได้เลย
<laughs> แล้วก็ อืม ยากจังนะ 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 สามฮะ อีโวเป็นไลท์สเกลมอน โจหนึ่งใบ แล้วผ่านเลย
เข้า turn บวกสี่ memory
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่
จ้ะ
จัว
ฉันจะตายหรือยัง
ก็
ก็ ก็ใกล้แล้ว
ก็ไม่รู้ดูก่อน
ทำไมรู้สึกเหมือนจะโดนพี่เบิ้มแล้วน้องหัวจะขาดแล้วเนี่ย
อืม ไปเลยฮิมิ
<laughs> เดี๋ยว นี่คือยัดสิบใบใช่ไหมนะ
เยียหนึ่งจั่วมาเยอะสอง
อืม
สามสี่ห้าหก
อือหืออือหือ อือหือ อือหือ
เจ็ด
อือหือ
แป๊บนึงนะแปดเทมเมอร์ก็ส่งไปเอ้ยแปดไม่ได้อ่ะ
เอาไม่มี เอาไม่ครบ เอาเก็บ ขึ้นมือ จัด จัด จัดครับ จัด จัดมันรี จัดมันรี
ยังไม่ได้จัวเลย
<laughs> โตจากคนนี้ไง
งั้นก็เวฟหายอะดิ
ใช่ ใช่สิ ถูกแล้ว เวฟต้องหายแหละ ถูกแล้ว เออ
อืม
อืม
เวฟหายอ่ะ
ใช่แล้ว หายหายไปมั่งเหอะ
I don't like อ่ะ
อ่า น้อง โดน พี่ใหญ่กระแทกหน้า
ไปเลย สาม security attack โบ๊ะบะโบ๊ะ
Security check แล้ว
ใคร
ระเบิดโบเกมอนครับ Security check Security check ฮัลโหล
โอ้ยไงงาน
<laughs> ดีมากพี่ใหญ่
This is งาน
สร้างงานสร้างอาชีพจริงเลยคนคนนี้ เอ๋
ชิปหาย
เอ๋ สวัสดีเราเอง ดูไม่สนุกเลยอ่ะ ใครจ๊ะ จิ้มคนไหนจ๊ะ
อันตีอันบอก
ไม่สนุกเลยอ่ะ ปรับเมมครับ โจหนึ่งใบ แต่นายน่ะ คิดว่าจะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ไปเลยคาซึจิมอน จ่ายห้าครับ Evolution ความสามารถคาซึจิมอนบอกว่าถ้า Security เราตั้งแต่สามขึ้นไป เมื่อ Evo ลงมา Memory บวกสอง เห็นแล้ว คาซึจิมอน โจมตี Security ฮะ ความสามารถที่สองบอกว่าถ้ามี Security ตั้งแต่สามขึ้นไป คาซึจิมอนจะ Security Attack บวกหนึ่ง เทคคนนี้ ไลฟ์เกมอน ถ้ามี Tamer ลบ สองพัน คนนี้ตูม คอสมอนครับ Security สาม คนนี้ได้ Jamming แล้วก็เทค บีบีมอน ถ้า Security สาม Memory บวกหนึ่ง สอง Secure Jamming
Hammer Spark อันนี้ขึ้นมือ Hammer Spark เอื้อ
ไปเลยอังกิโลมอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือกระอักเลือด
เอื้อตาย
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ
เอ้ยไฮบริดน้อยอะ